สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะลูก เป็นยังไงกันบ้างคะ วันก่อนได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลและหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียนกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำให้เด็กๆ รู้จักเกี่ยวกับห้องต่างๆภายในโรงเรียนกันค่ะ เอ๊ะว่าแต่ว่ามีห้องอะไรบ้างคะคุณครูม่อน
ห้องแรกนะคะเด็กๆ ห้องเรียนค่ะเด็กๆค่ะ ห้องเรียนนะคะ ใช้สำหรับการเรียนหนังสือให้เด็กๆได้นั่งเรียนหนังสือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การเล่นของเล่น ทำกิจกรรมกับเพื่อนในห้องเรียนนะคะ และห้องต่อไปก็คือห้องรับประทานอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เวลาที่เด็กๆพักกลางวันนะคะ และเด็กๆจะต้องเดินไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารนั่นเองค่ะ และห้องต่อไปคะคุณครูอุ๋มห้องอะไรเอ่ย
อ่า อ่าห้องต่อไปไว้เด็กๆทำความสะอาดตัวเองค่ะลูก ก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ไว้เวลาเด็กๆปวดฉี่ปวดปัสสาวะนะคะ ลูกก็ไปเข้าที่ห้องน้ำได้เลย หรือเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเสร็จ เราจะต้องล้างมือบ่อยๆ ก็ต้องไปล้างที่ห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะลูกนะคะ ห้องน้ำของโรงเรียนของเรามีทุกระดับชั้นเลยนะคะ และมีความสะอาดเพราะมีแม่บ้านคอยทำความสะอาดอยู่ค่ะ และห้องต่อไปค่ะคุณครูม่อน
อ่าสถานที่ต่อไปนะคะก็คือสนามนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะสนามเด็กเล่นนะคะใช้สำหรับให้เด็กๆนะคะได้มาทำกิจกรรมได้เล่นเครื่องเล่นสนามวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ
อ่าได้เคลื่อนไหวร่างกายของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ รู้จักการเล่นอย่างปลอดภัยและระมัดระวังค่ะ เด็กๆทุกคนต้องชอบเครื่องเล่นสนามแน่ๆเลยใช่ไหมคะ และนอกจากนี้ล่ะคุณครูม่อน เรายังมีห้องอะไรอีกบ้างคะ
อ่าคือห้องนี้นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเอ๊ะเด็กๆคนไหนพอจะทราบบ้างเอ่ยว่าห้องนี้คือห้องอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะห้องนี้คือห้องสมุดนั่นเองค่ะเวลาที่เด็กอยากอ่านหนังสือหรือว่าเราจะยืมหนังสือเพื่อนำกลับไปอ่านที่บ้านนะคะเด็กๆก็จะมาที่ห้องสมุดห้องนี้นั่นเองค่ะจะมีคุณครูอุ้ยประจำอยู่ที่ห้องสมุดค่ะ
และจะนอกจากห้องสมุดค่ะ เอ ถ้าอยากจะวาดรูประบายสี หรือประดิษฐ์ของเล่นล่ะคะคุณครูม่อน เราจะไปที่ห้องไหนคะ
เราก็จะต้องไปที่ห้องศิลปะนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะห้องศิลปะเด็กๆใช้สำหรับการเรียนวิชาศิลปะทำกิจกรรมวิชาศิลปะวาดรูประบายสีปั้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนั่นเองค่ะเด็ก
ในห้องศิลปะมีอุปกรณ์ครบถ้วนเลยใช่ไหมคะคุณครูม่อน
ๆใช่ค่ะ
แล้วถ้าเด็กๆอยากจะรำหรือฟ้อนรำล่ะคุณครูม่อน ไปเรียนได้ที่ห้องไหนคะ
เอ๊ะห้องอะไรคะเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะห้องนาฏศิลป์นั่นเองค่ะ จะมีคุณครูเปิ้ลประจำอยู่ที่ห้องนาฏศิลป์หรือว่าสอนวิชานาฏศิลป์หรือว่ารำไทยให้กับเด็กๆนั่นเองค่ะ
อ่ามาฝึกท่ารำที่สวยงามกันนะคะลูกๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะห้องต่างๆภายในโรงเรียน เด็กๆทุกคนได้ใช้ทุกห้องเลยใช่ไหมคะ โรงเรียนของเราสะอาดร่มรื่นและน่าอยู่ ตลอดจนมีห้องต่างๆไว้คอยบริการให้กับเด็กๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและสนับสนุนส่งเสริมในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ
เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ นะคะ ได้มาโรงเรียนเราแล้ว เด็กๆ ก็จะได้ใช้ห้องต่างๆ ที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ การใช้ห้องต่างๆ เราควรจะต้องดูแลรักษาห้องนั้นๆด้วยค่ะ เมื่อใช้อุปกรณ์ใดหรือว่าของเล่นชิ้นใดเสร็จแล้ว เด็กๆ ก็จะต้องเก็บเข้าที่แล้วก็ไม่ทำร้ายข้าวของที่อยู่ภายในห้องนั้นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูม่อนแล้วก็คุณครูอุ๋มฝากเนื้อหาสำหรับหน่วยโรงเรียนแสนรักให้เด็กๆไว้เท่านี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบในกิจกรรมอื่นๆกันอีกนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ